สื่อในฝรั่งเศสอย่าง Le 10 Sport ได้รายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเลนี่โยโร ปราการหลังดาวรุ่งของลีลล์ทีมในลีกเอิงไปเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์หน้า รายงานระบุว่า jurgenklopp ได้วางแผนปรับปรุงแนวรับในระยะยาวหลังเฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมเริ่มมีอายุมากแล้วขณะที่โจเอล มาติปก็ได้รับบาดเจ็บหนักจากเอ็นไขว้เข่าฉีกขาด ทำให้มีโอกาสที่อาจจะต้องย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้ jurgenklopp และทีมงานนั้นชื่นชอบฝีเท้าของเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 18 ปีมาสักพักแล้ว และอยากได้ตัวมาร่วมงานด้วย โดยมองว่าโยโรนั้นมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นอนาคตของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลในระยะยาวได้ สำหรับโยโรนั้นมีสัญญากับลีลล์ถึงปี 2025 เป็นเด็กปั้นของลีลล์ที่แจ้งเกิดขึ้นมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และสามารถทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง โดยโยโรลงสนามให้ลีลล์ไปแล้วทุกรายการ 22 เกม และซัดไปถึง 2 ประตู พร้อมกับมีดีกรีติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด U21 ไปแล้ว 4 เกมด้วยกัน